พี่น้องครับต่อจากนี้ไปนะครับพี่น้องจะได้พบกับอดีตผู้นำนักศึกษาสมัย สิบสี่ ตุลาอีกท่านหนึ่งนะครับขอพี่น้องได้พบกับคุณธัญญาชุนชฎาธารครับ
พี่น้องเอ้ย เสี่ยวเอ้ย เกอเอ้ย เปื้อนเอ้ย สหายเอ้ย ครับ กับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ความจริงวันนี้ผมไม่มีคิว แล้วก็ไม่ค่อยมีคิวฮะ แต่วันนี้เจ้านายผม คุณมาลีรัตน์แก้วกาแกเพลียเล็กน้อยผมเลยรีบแซงคิวเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะเรตติ้งผมเนี่ยสู้คุณมาลีรัตน์ไม่ได้ต้องเกาะคุณมาลีรัตน์ เมื่อกี้เดินทางมา ได้ยินลูกหลาน ของแก๊งข้างถนน เครือข่าย เยาวชนรักชาติขึ้นมาร้องเพลงขึ้นมาแสดงความคิดความเห็น แล้วก็มี ไอเป็นอาหรือเป็นลุงของอภิสิทธิ์ มีหนังสือพิมพ์แนวหน้าบอกว่าพวกเราเป็นแก๊งข้างถนนอยู่ที่นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมอยากให้ ไอ้พวกตระกูลเวชชาชีวะทั้งหลายมากราบเยาวชนแก๊งข้างถนนเมื่อกี้ครับ พวกเขายังมีสำนึกดี รักชาติรักบ้านเมืองรู้ปัญหาแม้จะเป็นเด็กเล็กๆตัวน้อยๆแต่เขาประเสริฐยิ่งกว่าพวกโคตรพ่อโคตรแม่มึงทั้งหลาย พูดแล้วของขึ้นนะพ่อแม่พี่น้อง ความจริงลุงก็เตือนว่าอย่าพูดคำหยาบก็พยายามจะไม่หยาบวันนี้ แต่ก็อดไม่ได้ วันนี้ก็ขอพูดกับพ่อแม่พี่น้อง ในเรื่อง ควันหลงการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา หลายต่อหลายท่านก็ได้มาพูดกันแล้วนะฮะ ว่าคะแนนเสียงของมันเนี่ยที่ได้มา มากที่สุดเนี่ยมันพาเป็นไปอาบน้ำที่โพไซดอนครับก่อนมาลงคะแนนเสียง <laughs> นอกจากนี้ก็มีของขวัญพิเศษจากหัวหน้าพรรคจากจังหวัดสุโขทัยมาหลายกิโลครับหลายกิโลพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็คงทราบแล้วนะฮะคุณมาริรัตน์ก็เคยพูดที่นี่ ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการซื้อขายนักการเมืองการให้สินบนกัน เขาไม่ได้พูดนะฮะเป็นเท่านั้นเท่านี้ล้าน แต่ว่าหนึ่งล้านบาทเมื่อมาชั่งก็จะได้หนึ่งล้านกิโลพอดีพอดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะฮะ เพราะงั้นเขาก็ขนกันมา หลายสิบหลายร้อยกิโลเพื่อมาจ่ายให้ได้คะแนนสูงๆสร้างเรตติ้งครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วนักการเมืองอย่างที่บอก มันก็ซื้อขายกันอยู่นี้หัวละหกสิบกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราพูดกันเป็นล้านเสร็จแล้วก็พูดกันเป็นนิ้วนะฮะเมื่อก่อนนี้ว่าซื้อกันกี่นิ้ว สิบนิ้วยี่สิบนิ้วทีนี้ไอ้หกสิบนิ้วนี่มันต้องเอาหัวแม่ตีนมานับด้วยมันเลยชั่งเป็นกิโลครับเหมือนไข่ ผมฟังนายกตอบ กระทู้ตอบคำอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วรู้สึกเศร้าสลดในหัวใจ นะครับ หลายต่อหลายเรื่องพี่น้องก็พอรู้แต่ผมก็จะสรุปให้ฟัง ประเด็นแรกก็คือ เรื่องเสื้อแดงนะครับ นายกออกมาพูดถึงเรื่อง ที่เสื้อแดงกล่าวหาว่าทหารฆ่าประชาชนไปยอมรับครับว่าทหารฆ่าประชาชนพ่อแม่พี่น้อง เขาพูดอย่างนี้ครับ ว่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจ เขาจึงให้ทหาร มาให้การพร้อมกับเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งทั้งที่ตัวมันเองเป็นคนใช้เขามา ให้เขาหมด ว่าที่ วัดปทุมมีกองทหารหน่วยไหนบ้างอยู่ ที่ บี ที เอส มีกองทหารหน่วยไหนบ้างอยู่ ที่สวนลมมีกองทหารหน่วยไหนบ้างอยู่นอกจากให้ชื่อกองทหารแล้วยังให้ชื่อบุคคลไปด้วยครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือนายกมันขายทหารครับพ่อแม่พี่น้อง มันทำได้อย่างไร อ้างว่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจ แต่มันเป็นความหวังดีแต่ประสงค์ร้ายต่อพ่อแม่พี่น้องทหารครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันแน่จริงในฐานะที่เป็นนายกในฐานะที่เป็นผู้สั่งการมันต้องบอกว่าเรื่องจบแล้วพวกแดงมึงจะมาหาเรื่องอะไรอีกใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง แต่นี่มันแบมือหมดแล้วก็ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษไปสอบ กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ทำความเห็นว่า ต้องดำเนินคดีต่อแล้วส่งไปให้ตำรวจอีกครับ แล้วพ่อแม่พี่น้องรู้ไหมไอ้ตำรวจ ที่เป็นตำรวจดีๆก็มี แต่ตำรวจที่เป็น มะเขือเทศมันเยอะแยะครับพ่อแม่พี่น้องที่พร้อมจะเอาเรื่องกับทหาร นี่คือ นอกจากว่าใช้ให้เขาไปตาย ใช้ให้เขาไปติดคุกไม่มีภาวะแห่งความเป็นผู้นำแล้วยังเหยียบย่ำซ้ำเติมเขาอยากจะถามไปถึงพี่น้องทหารแล้วว่ายอมนายกแบบนี้ได้อย่างไร ในเรื่องนี้พ่อแม่พี่น้อง จะปล่อยอีกกี่ร้อยแดงกี่สิบแดงเราไม่ว่า แต่ว่าหัวโจกใหญ่มันทักษิณทำไมไม่ไปจัดการปล่อยเรื่องมาสองปีกว่าใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง แค่ยศตำรวจพันตำรวจโทสองปีกว่าก็ถอดไม่ได้ จัดการทักษิณก็จัดการไม่ได้ตอนนี้ก็หันไปจูบปากทักษิณปล่อยพวกแดงออกมาอาละวาดบ้านเมืองครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมึงยังไง เอาใจพวกแดงแต่ไปปล่อยทหาร คนอย่างนี้เรียกว่าอะไรดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุดคำบรรยายอันนั้นเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองตอบปัญหาเขาพระวิหารนี่ก็ไปกันใหญ่อีก นะครับ ตอบปัญหาเขาพระวิหารก็ยอมรับว่าการขึ้นทะเบียนมรดกโลกฝ่ายเดียวของกัมพูชานั้น ลุกเข้ามารอบปราสาทพระวิหารว่าเป็นดินแดนของเรา เอามันพูดอย่างนี้จริงๆแต่ว่าเวลาพูดกับคุณเซนมันปากสั่นพับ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 ไม่รู้ดินแดนใครวะ พูดกับ ยู เอ็น ก็ไม่เคยบอกว่าเป็นดินแดนของเรา พูดกับยูเนสโกก็ไม่เคยพูดพูดกับอินโดนีเซียก็ไม่เคยพูด นะครับมีแต่ปากดี เล็กๆน้อยๆ ถ้ามึงบอกว่า สี่จุดหก เมื่อ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรหรือว่า สามพัน ไร่นั้นเป็นของเราแล้วมึงเสือกให้ทหารมาอยู่ที่ภูมะเขือมาอยู่ที่วัดแก้วยังไงวะ นี่คือ คำปิ้นป้อนตลบตะแลง เวลาหนึ่งมันพูดอีกอย่างหนึ่ง อีกเวลาหนึ่งมันก็พูดอีกอย่างหนึ่ง แล้วอย่างนี้ มันจะพาประเทศเราไปถึงไหนทำให้เราเสื่อมเสียเกียรติภูมิทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกครับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องคุณวีระกับคุณราตรีมันตอบว่ายังไง มันก็ตอบว่าวีระกับราตรีมีกล้อง spy cam พี่น้องรู้ไหมครับกล้อง spy cam คืออะไรก็คือกล้องรูเข็ม ซึ่งเมื่อก่อนนี้สถานีโทรทัศน์หลายแห่งที่มันไปจับตำรวจที่มันรีดไถเขามันก็มี คนเรามีเงินเขาก็สามารถที่จะมีได้ แล้วก็ครอบครัวของคุณราตรีเขาก็รวยไม่น้อยกว่าตระกูลเวชชาชีวะโว้ย เพียงแต่เขารักชาติมากกว่าตระกูลพวกมัน เขาก็ซื้อเอาไว้ แล้วเขาก็ใช้ประโยชน์ แล้วอ้างว่าเขาไปถ่ายค่ายทหารของกัมพูชา ค่ายมันมีอาวุธปรมาณูหรือไงวะอภิสิทธิ์ <coughs> ถึงต้องไปจารกรรม มันมีแต่กระเบื้องมุงสังกะสี มีแค่นั้นแหละครับแล้วก็มีรองเท้าแตะอีกไว้ไม่ไม่มีความลับทางทหารยังไง <coughs> คุณก็อ้างว่าเขาไปจารกรรมทหารเขาถึงติดคุกอยู่เจ็ดปีแปดปี นี่คือแทนที่จะช่วยแล้วมันยังถีบวีระราตรีให้ติดคุกนานแล้วก็ตายในคุกครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ในเรื่องทวิภาคี มันก็บอกยืนยันว่าเจรจาทวิภาคีกับเขมร จนไอ้ฮุนเซนมันหัวเราะกากเลยบอกไอ้อภิสิทธิ์มันนับเลขไม่เป็นครับพ่อแม่พี่น้อง ทำไมล่ะครับ ก็มีอินโดนีเซียเข้ามามีอาเซียนเข้ามามันเป็นพหุภาคีไม่ใช่ทวิภาคีโว้ยไม่ใช่ไปแล้วตลอด นี่คือคำตอบของอภิสิทธิ์ในเรื่องเขาพระวิหาร ซึ่งมันก็ดีแต่โต้ดีแต่ตอบดีแต่ชี้แจงแต่มันไม่เคยทำอะไรแล้วเดี๋ยวนี้วีระราตรีก็ติดคุกไปแล้ว มันบอกว่า เรื่องเกิดขึ้นในช่วงวันปีใหม่ มันไม่ได้พักผ่อนครับไปที่รอสูจริงอืม แต่ว่าติดตามตรวจสอบตลอด ว่าวีระเดินออกไหนไปไหนอย่างไรดูแผนที่ดาวเทียมสรุปแล้ววีระอยู่ในเขมรครับพ่อแม่พี่น้องที่มันตลบ แล้วยังอ้างว่าทำงานก็คือทำงานให้คนไทยไปติดคุกเขมรนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วทุกวันนี้ยังไงครับ มันก็ปล่อยข่าวออกมาช่วยเหลือเต็มที่จะให้มีการ อภัยโทษจะให้มีการ ส่งหมอไปช่วยคุณวีระแต่เดี๋ยวนี้ยี่สิบวัน กระทรวงการต่างประเทศยังไม่เคยมีโอกาสไปเจอวีระราตรีในคุกเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือเรื่องเศร้าที่สุดครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นมันก็มาตอบเกี่ยวกับปัญหาข้าวยากหมากแพง มันก็เข้าว่าข้าวยากหมากแพงนั้นเป็นไปตามกลไกการตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็กำชับให้หน่วยงานต่างๆไปดูแลรับผิดชอบ รับผิดชอบยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือพูดอย่างเดียว แล้วก็ไม่ทำอะไรก็ปล่อยเจวาแม่งขึ้นขอของทุกวันครับพ่อแม่พี่น้องปาล์มขึ้นน้ำมันก็จะขึ้นข้าวก็จะขึ้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะขึ้นคาดกันว่าค่าครองชีพเรานี้จะขึ้นประมาณอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง ในเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน ในเรื่องของบุหรี่นะครับ ที่มีการกล่าวหาว่าเข้าไปแทรกแซง มีการเรียกอัยการมามีการเรียกอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมีการจัดประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล อภิสิทธิ์ว่ายังไง เขาก็บอกว่าให้แต่ละหน่วยงานมีดุลพินิจของตัวเอง อัยการจะฟ้องไม่ฟ้องเป็นเรื่องของอัยการ กรมสอบสวนคดีพิเศษจะฟ้องหรือไม่ฟ้องเป็นเรื่องของ กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาให้นโยบายไปแล้ว แล้วมึงให้นโยบายกว้างๆอย่างนี้แล้วทำไมมึงเสือกเรียกเขามาประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยวะไอ้อภิสิทธิ์ เพราะมึงไม่ต้องทำอะไรเลยมึงพูดอย่างนี้ว่าเหมือนมึงไม่ต้องทำอะไรเลย แต่พูดให้ดูดี แต่เบื้องหลังที่มึงเรียกพวกเขามาก็คือเตรียมสั่งการครับพวกเขาหมดแล้วทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปอีกประเด็นหนึ่ง ในเรื่องปตทเหมือนกัน เขาก็บอกปตทไปลงทุนที่อียิปต์ ผิดกฎหมายไปซื้อข้าวซื้อของผิดกฎหมายมันก็บอกว่าปตทนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจมันเข้าไปยุ่งไม่ได้ อ้าว แล้วมึงเป็นนายกรัฐมนตรีไปทำไมวะในเมื่อมีการทุจริตคอร์รัปชันการบริหารงานไม่โปร่งใสใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องรู้ไหมปตทมันซื้อน้ำมันจากอ่าวไทยเนี่ยเจ็ดบาท นะฮะของไทยเรา แล้วมันไปซื้อจากพม่าสิบบาทครับพ่อแม่พี่น้องมันไปซื้อได้ที่พม่าสิบบาทแต่ซื้อที่นี่เจ็ดบาทแล้วมาขายเราสี่ห้าสิบบาทครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะปตทปีหนึ่งแม่งถึงรวยเป็นแสนแสนล้านบาทครับพ่อแม่พี่น้องเราไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะเพราะมันเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของพวกนักการเมืองนักกินเมือง โดยสรุปแล้วก็คือ พี่น้องครับ เราอเนจอนาถนะครับกับการที่มี รัฐบาลอย่างนายกอภิสิทธิ์ ฝ่ายค้านเขาก็บอกว่าอภิสิทธิ์นี้เป็นเหมือนแมวนะครับ ก็คืออะไรครับ แมวไปขโมยปลาย่างเขา มาโดยไม่ถูกต้องชอบธรรม ผมว่าอภิสิทธิ์ไม่ใช่แมวนะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องควรจะเรียกอภิสิทธิ์ว่าอะไรดีครับเทียบอะไรดีครับ เป็นอะไรนะครับ เป็นอะไรนะครับ อ้าวเป็นวรนุชซะแล้วคุณอภิสิทธิ์ เพราะฉะนั้นมันเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสกับรัฐบาลชุดนี้พ่อแม่พี่น้องซึ่งเราก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไป แล้วอภิสิทธิ์สรุปว่ายังไงครับ บ้านเมืองต้องเดินหน้าต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องมันจะพาเราเดินหน้าไปไหนครับพ่อแม่พี่น้องไปไหนครับ ลงเหวครับไปขุมนรกกูก็จะไม่เดินไปกับมึงโว้ยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เลือกตั้งครั้งนี้นะครับที่จะใกล้ถึง เราก็จะได้วรนุชกลับมาห้าร้อยตัว แล้วก็ตั้งรัฐบาลวรนุชเอาไม่เอาครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง อภิสิทธิ์จะมีเวลารักษาการ บอกว่าจะยุบสภาราวเดือนพฤษภาก็คือประมาณจากนี้ไปก็ประมาณอีกห้าหกสิบวัน เพราะในห้าหกสิบวันนี้ พี่น้องอยากจะน็อกอภิสิทธิ์ไหมครับ จะให้อภิสิทธิ์ไปไม่ไปใน หกสิบวันนี้เอ้า ให้ไปไหมอภิสิทธิ์ให้ไปไหม ไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใช่ว่ากำลังเรานะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพูดว่ามากก็มากจะพูดว่าน้อยก็น้อย ที่มากก็คือตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ทุกหัวละแหง เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ทีวีเอทีวีเนี่ยเกิด ขัดข้องนะฮะโดนทำลายสัญญาณ พี่น้องโทรมาจากอเมริกาจากภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานโทรมาทั้งคืนเลยครับว่าทำไมทีวีแล้วเป็นงี้มันจะเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามมาพร้อมที่จะออกมาตลอดเวลา เรามีมาก แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะโค่นมันได้ เพราะฉะนั้นเราให้มันเวลาหกสิบวัน เราให้การศึกษา ตามญาติพี่น้องส่งข่าวกันมากันมาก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 เราชนะมันภายในหกสิบวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายก็ต้องกราบคารวะจิตใจพ่อแม่พี่น้อง หนาวสิบองศาก็อยู่ร้อนสี่สิบองศาแบบวันนี้ก็อยู่ เราอยู่อย่างนี้ เป็นการบำเพ็ญเพียรนะครับเหมือนพระพุทธเจ้า แล้ววันหนึ่ง เราก็จะบรรลุธรรมแล้ววันหนึ่งเราก็จะชนะประเทศไทยทั้งประเทศครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับ ประเทศไทยต้องการการเปลี่ยนแปลงใช่ไม่ใช่ พี่น้องต้องการการปฏิวัติใช่ไม่ใช่ ขอให้การปฏิวัติสีเหลืองจงเจริญครับพ่อแม่พี่น้องขอบพระคุณมากครับ
พี่น้องครับ ที่นี่มีศัพท์รัฐศาสตร์มาก การปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงทำให้ประเทศนี้ดีขึ้น หรือ เราจะยอมจำนนต่อความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้น ใครคอร์รัปชันในบ้านเมืองมากที่สุดได้เป็นนักการเมืองประเทศนี้พี่น้องยอมไหมครับ เลือกตั้งไปคนโกงบ้านโกงเมืองมีเรื่องตรวจสอบอยู่ในปปชแทบทุกคนและคนเหล่านี้ก็จะกลับมาเป็นรัฐบาลคนแบบนี้คือผู้น่าสรรเสริญใช่ไหมครับพี่น้อง นักการเมืองที่ทำผิดทุจริตแล้วทุจริตเล่าและมาบอกพี่น้องว่าพี่น้องจงยอมรับกับการเลือกตั้ง นี่คือความจริงแห่งความเลวร้ายที่พี่น้องหลีกเลี่ยงไม่ได้จงยอมรับพวกเราเท่านั้นแห่งความเลวร้ายนี้ ประเทศยอมไหมครับพี่น้องครับ คนไทยไม่ยอมครับคนไทยไม่ยอมให้ประเทศล่มจม คนไทยต้องการการเมืองที่ดีนะครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะในทุกๆวันอาทิตย์นะคะเรา จะมีโอกาสได้ฟังคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดให้เราฟังอยู่เสมอๆบางบ้านก็ไม่อยากจะฟังแต่จำเป็นที่จะต้องฟังแต่มาวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปบริบททางสังคมมันเปลี่ยนไปคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณต้องเชื่อกฎแห่งกรรมไม่ใช่เชื่อในกฎแห่งกูพ่อแม่พี่น้องคะ การต่อสู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณมนุษย์นะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณของคนเมื่อถูกบุกรุกนะริดรอนสิทธิเสรีภาพหรือแม้แต่การบุกรุกอธิปไตยการพยายามที่ออกพรบควบคุมการชุมนุมในที่สาธารณะคิดว่ามันไม่ใช่วิธีการของคนฉลาดที่ใช้กันคิดกันง่ายๆนะคะจะได้เห็นภาพชัดเจนว่าแม้แต่มดแดงเนี่ยเวลาที่มันรวมกลุ่มก้อนกันอยู่เป็นฝูงมันจะหวงรังมันมากถ้าเราไปตอแยกับมันวิธีการหนึ่งที่มันจะตอบโต้ก็คือมันต้องกัดนะแต่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะณเวลานี้ประเทศไทยสูญเสียแผ่นดินไปแล้วแต่คุณอภิสิทธิ์และพวกกลับไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร ถ้าเป็นสัตว์แหม่มคิดว่ามันต้องมีสัญชาตญาณในการต่อสู้เว้นเสียแต่ว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพวกณขณะนี้ไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นคนเหลืออยู่เลยจึงไม่ฟังเสียงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ มีหลายคนบอกว่าทำไมนะคะ เราไม่ชนะสักทีหนึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็เหมือนกันอาจจะคิดว่าทำไมไม่ชนะประชาชนสักทีหนึ่งแต่คุณอภิสิทธิ์ต้องคิดว่าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าคุณมุ่งแต่ win และ win มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง win win นั่นก็คือชนะชนะแต่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะต้องทำให้สังคมมันดีขึ้นดีสามอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้อง win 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 ก็คือเขาดีสังคมดีและเราดีนั่นแหละประเทศชาติถึงจะอยู่รอดแต่ว่าในรัฐบาลชุดนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องมันไม่มีคำเหล่านี้อยู่เลยนะก็อนาคตนะคะเราคงต้องฝากฝังไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะประชาชนคนที่ยังรู้จักรักบ้านรักแผ่นดินนะคะในการที่จะต่อสู้กันต่อไปตรงนี้